วันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับหน่อกล้วยนะครับ ที่ส่งนะครับให้ท่านลูกค้าทุกคนนะครับ วันนี้หน่อคือแตกต่างกันยังไงนะ วิธีปลูกนะครับ วันนี้มาแนะนำวิธีปลูก เพราะว่าหน่อที่ส่งไปให้นะครับ อยู่ประมาณ 25 เซน 25 ถึง 27 เซนนะครับว่าปลูกลึกขนาดไหนนะครับ ที่ส่งให้ไปแล้วนะครับ ถ้าปลูกตามนี้นะครับ ก็จะไม่ค่อยตายนะ ถ้าตื้นจัดจะตายนะครับ มาดูวิธีขุดนะครับ ครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าสองหน้าจอบครับ หนึ่งหน้าจอบนี่นะครับ ขุดให้กว้างนี้นะครับ นี่สองหน้าจอบนะครับ เราก็จะกลับหลังขุด ดูนะครับ ความลึกประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าสองหน้าจอบ อันนี้หน้าจอบหนึ่ง นี่หน้าจอบหนึ่งนะครับ นี่หน้าจอบนะ นี่นะครับกว้างนะครับ ความกว้างอยู่ประมาณนี้นะครับ โอ้ย นี่นะครับ ความกว้าง กว้างประมาณ 30 เซนนะครับ เนี่ย นี่ก็ 30 เซน ลึกก็นะครับ ประมาณ 25 เซนนะครับ มาดูวิธีการปลูก
ที่ไปนะ
เอามากบ อันนี้ครับหน่อที่ให้ไปนะครับ มันจะสั้นแค่นี้นะครับ จะต่างกับมาเอาหน้าร้านนะ ถ้าหน้าร้านจะยาวตรงนี้นะครับ ปลูกลงไปนะครับตรงกลางๆ เดี๋ยวเอาดิน เอาดิน เอาดิน จะไปเอาดิน
ปูน ปูน
เออ จะไปเอาดินใหม่
เนาะ ความ นี่มา เดี๋ยว
เอาลงอีก นี่นะครับ
เหยียบเลย
หน่ออันนี้นะครับ หน่ออันนี้ก็อยู่ประมาณ 25 เซนนะครับ อย่างนี้นะครับ เหยียบให้แน่นเลยครับ นี่นะเอาส้นจิกนะครับ จิก จิกให้แน่นนะ ยุบหน่อยนะ เราเอาใส่แต่อย่าให้ล้นนะครับ ให้ล้นเกินไปนะ ล้นเกินไปเวลาให้น้ำนะ น้ำก็จะไม่กุ้มน้ำ นี่นะ ปลูกให้มันลึกขนาดนี้นะครับ อย่าให้มันโผล่ดินมามากนะ ไม่งั้นหน่อ ถ้าตื้นจัดนะครับ หน่อจะไม่ค่อยรอดนี่นะ เดี๋ยว อีกสักระยะนะครับ มาดูกันใหม่นะครับ เดี๋ยวจะหน่อที่ปลูกนี่นะครับว่ามันจะออกสวยไหมนะครับ วันนี้ก็สาธิตให้ดูนะครับ วิธีการปลูกที่หน่อที่ส่งไปให้นะครับ พี่น้องที่ได้ส่งได้รับไปแล้วนะครับ หน่อจะสั้นแบบนี้นะครับ ปลูกให้ลึกแบบนี้นะครับโผล่มานิดเดียวพอนะครับ หลังจากนั้นก็จะปลีกยอดออกมาสวยนะครับ เดี๋ยวมีวิธีอื่นๆนะครับ ที่จะสาธิตให้ดูนะครับ ก็จะสาธิตคลิปต่อไปนะครับ